ยอมสึกแล้ว เจ้าอาวาสวัดดังในขอนแก่น หลังมีภาพหลุดถ่ายเซลฟี่คู่กับหญิงในห้องพักรีสอร์ท โดยก่อนหน้านี้อ้างว่าเป็นภาพตัดต่อ
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่ปล่อยภาพท่านไหมคะ
ท่านมาหาท่านอยาก
อืม
จะพูดอะไรหน่อยไหมถึงผู้หญิงคนนั้นว่าเขาทำร้ายพระอาจารย์ขนาด
อืม
ปกครองทางสงฆ์นะครับ ก็ได้สอบถามว่าภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพท่านจริงไหมท่านก็ยอมรับนะครับ อันนี้ก็ว่าไป นะครับ ก็มีมตินะครับ ปรับสังฆาทิเศษแล้วก็ให้ออกจากพื้นที่ปกครองของอำเภอบ้านไผ่นะครับ แล้วก็ให้พิจารณาตัวเอง แล้วก็ท่านก็ยอมรับแล้วก็จะพิจารณาตัวเองสึกนะครับสึกที่นี่แหละ
อืม
ยอมรับว่าเป็นรูปตัวเองนะครับ
อืม
ก็ยอมรับ พอยอมรับก็โอเค ก็สามารถที่จะพิจารณาได้เลย
ท่านบอกไหมครับว่าความสัมพันธ์กับผู้หญิงรายนี้เนี่ยมานานหรือยังหรือยังไงบ้างครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้ว ให้ท่านพิจารณาตัวเอง ท่านข้อพิจารณาตัวเองสึกเพื่อรักษาพระพุทธศาสนา ท่านยอมรับเลย
แต่แรก
วันนี้ก็คุยท่านยอมรับ เพราะว่าก็
มันเป็นข่าวอะไรไปแล้วเนาะ
เป็นครับก็ยอมรับก็ท่านก็ยอมรับว่าเป็นรูปนั้นท่านไปเคลียร์นะครับ ท่านไม่ยอมรับว่าได้
อืม
ไม่ได้รับว่า
ไปมีได้ลึกมีแล้ว
ไม่ได้ยอมรับว่าสอดใส่
ว่าไม่ได้มีไม่ได้ยอมรับว่ามีอะไรขนาดนั้นแค่
ครับ อา
เห็นแต่แค่ในภาพนะครับ
แล้ว ห้วง3ปี เนี่ยหลังจากที่ท่าน
ติดต่อกันไหมเขามีการติดต่อ
ไม่บอกว่าไม่
ติดต่อ
มีอะไร
ได้ติดต่อไม่ได้
แล้วท่านมีคนอื่นอีกหรือเปล่าครับ
ไม่มีประเด็นนี้ไม่ได้ก็ไม่ เพราะว่า
หมายถึง
อา
ก็
ว่าการไปรีสอร์ทเนี่ยไปเจอกันเคลียร์กันเฉยๆไม่ได้หลับนอนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับยืนยัน
ตามที่ท่านยืนยันมา
ท่านยืนยันอย่างนั้นนะครับ พอยืนยันอย่างนั้นก็ถ้าตาม วินัยตามการปกครองของสงฆ์ก็ว่าไปคือท่านไม่ยอมรับก็ต้องว่าไปตามภาพ
อา ครับ
แต่
คือภาพ
ดูเหมือนว่าจะไปเคลียร์กันบ่อยเพราะเท่าอดีตคนขับรถบอกว่าไปเคลียร์กันบ่อยนะที่รีสอร์ท
อันนั้นข้อมูลตัวนี้ไม่ได้พูดถึงใน
อา
ตรงตอนพิจารณาตอนสอบเนาะ
ส่วนที่ไม่อาบัติปาราชิกนั้น ทางเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง และเจ้าคณะอำเภอบ้านไผ่ให้ข้อมูลว่า กรณีที่มีภาพปรากฏนั้น เห็นได้ว่าเป็นสังฆทิเศษไม่เสร็จกิจในการร่วมเพศ และเจ้าตัวเองก็ไม่ยอมรับด้วย เช่นกัน รับเพียงว่าเป็นภาพถ่ายเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา และรู้จักกับหญิงในภาพ 4 ปี หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการติดต่อกันอีก โดยรู้จักกันจากการไปเทศนาธรรม สนใจในธรรม ก็ได้มีการพูดคุยและรู้จักกัน ส่วนภาพที่หลุดออกมานั้น ทางเจ้าอาวาสก็ไม่ทราบว่าหลุดออกมาได้อย่างไร และไม่ทราบว่าใครเป็นคนปล่อยภาพนี้ออกมา
ขอโทษชาวบ้านไหมครับ
แนวที่เราเฮ็ดลงไปไหมครับผม ถึงมันเป็นอดีตเรื่องเก่ากันจังซี่ไหมครับ ไอ้ไทบ้านก็สิได้เข้าใจจังซี่ไหมครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ